สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับโบนัสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา จัดกิจกรรม ยังไม่แจกสูตรสลามคุกกี้นะคะ สูตรสลามคุกกี้เดี๋ยวเราแจกคลิปหน้าเอ้ย รอให้ครบ ห้าสิบ subscribe เดี๋ยวก็จะมาแจกสลามนะคะ เอ้ยไม่ใช่แจกเอ่อสูตรสลามคุกกี้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาแจกสูตรหรือแชร์สูตรกันนะคะ ใครอยากให้โบนัสสอนทำสูตรที่โบนัส เอ่อ เคยเอามาขายนะคะ ก็ที่มันจะมีเม็ดโฟมอ่ะ ชื่ออะไรอะ อะไร candy smooth
สมูทตี้
smoothie candy เออ นั่นแหละนะคะ ที่โบนัสเอามาขายนะคะก็ ให้ถึง สามสิบ subscribe หรือ สี่สิบ subscribe นะคะ เราก็จะมาสอนกันนะคะ โอเคก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันด้วยนะ ก็กติกามีแค่ข้อเดียวนะคะ ก็คือติดตามให้ถึง สี่สิบ นะคะ เราก็จะมาสอนกันนะคะ โอเคนะคะ ใครอยากให้เราสอนก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้โบนัสลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
เรื่องเบรง